สวัสดีค่ะ ช่องครัวแม่บีนะคะ ก่อนอื่นบีต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้บีจะแกงส้มปลาจาระเม็ดกับหน่อไม้ดองนะคะ ขั้นตอนแรกมาทำปลากันก่อนค่ะ ปลาจาระเม็ดดำค่ะ ปลาน้ำทะเล จะมีเครื่องแกงที่บีได้ตำเอาไว้แล้วนะคะ เครื่องแกงส้มค่ะ มีมะนาว หน่อไม้ดอง แล้วก็ปลาจาระเม็ดดำค่ะ แล้วนี่ก็กะปิลูกปลานะคะ เคล็ดลับความอร่อยแกงส้มหน่อไม้ดองต้องใส่มะนาวนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ละลายเครื่องแกงกับกะปิก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ ปลาใส่ทีหลังนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ แล้วแต่ชอบกันนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ จะมีเสียงไก่เสียงนกดังเข้าไปบ้าง บีต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยค่ะ ในตัวของหน่อไม้ดองนี้มีความเปรี้ยวในตัวแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่มะขามค่ะ แต่ที่บีได้ใส่มะนาวนี้เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เป็นเคล็ดลับค่ะ แกงหน่อไม้ดองใส่มะนาวค่ะ น้ำเดือดอีกครั้งเราก็บีบมะนาวใส่นะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบกันเลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวค่ะ ผงชูรสนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ในน้ำแกงนี้มันจะมีฟองนะคะ เราต้องพยายามตักฟองตรงนี้ของเขาทิ้งค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วปรุงรสตามชอบแล้ว เราก็ใส่ปลาลงไปได้เลยนะคะ ใส่ปลาลงไปแล้วเราห้ามเอาช้อนกวนนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำแกงมีกลิ่นคาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
แกงส้มปลาจาระเม็ดดำใส่หน่อไม้ดองใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มหน่อไม้ดอง น่ากินไหมคะ เพื่อนๆตักข้าวรอเลยค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ